สวัสดีครับ YouTube ทั้งหลายครับ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ หน้างาน 13,000 บาทครับ มาต่อต้นไม้ออกประมาณ 10 กว่าต้นครับ เจอครับพี่ใหญ่เฮาครับ ประมาณนี้ครับ เจ้าที่สองอีกครับนี่ 4,500 ครับ รับไปครับ จบที่เรียบร้อย 4,500 ครับ ตัวนี้ ต้นไม้ต้นเดียวครับ ไล่ลงไปกับบ่หลายครับ จะสู้ทางอุบลได้บ่ครับ ทางยโสก็ฝีมือบ่แพ้ทางอุบลคือกันแล้วครับ มีงานใหญ่งานหนึ่งว่าสิเอิ้นเพิ่นมาลองฝีมือกันลองเบิ่งอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพวกอาจารย์ทางอุบลครับ เจอกันได้ครับที่ยโสครับ ลองเบิ่งครับพี่ใหญ่เฮาครับ